ขอต้อนรับ First MasterChef Season สอง
ช่วยด้วยนะ
สำหรับการกลับมาครั้งนี้นะครับ เรายังมีความกดดันเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยครับ
เป่าเป้ MasterChef All Star
เป่าเป้
จ๋า MasterChef Season สอง พลอย MasterChef Season หนึ่ง
ช่วยฉันด้วยนะใครก็ได้
และเดียว MasterChef Season สอง
ลูกสาว อยู่กับแม่มันลูกมา
วันนี้เรามาในฐานะเชฟให้คำปรึกษาเรียกได้ว่ากดดันพอๆกันค่ะ
พวกเขาคือ Top ห้า ของ MasterChef ประเทศไทย ที่จะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกคุณ
น่าตายแล้ว
แต่ใครจะเป็นที่ปรึกษาให้กับใครนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเราครับ
อ้าว
บุญกุศลที่พวกคุณทำมาจะเป็นตัวกำหนดครับ ขอเชิญวงล้อแห่งบุญกุศล
โอ้
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว อธิษฐานครับ
โอ้โหนึกว่าทำอะไร
ยังไงอะแม่
ต้องเป็นผู้หญิงผมสั้นสองคนนี้ไม่รู้ใครจะมาอยู่กับพี่มอส
โอ้อยากได้มากเลยอะ
ใครดวงตกใครมันไม่ทำบุญมันต้องได้คู่กับแอนแน่ๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปอีก
เฮ้ย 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 เฮ้ย
คุณมอสนะคะจับคู่กับเชฟที่ปรึกษาก็คือจ๋าค่ะ
เฮ้ยเป็นแบบผู้หญิงผมสั้นจริงๆด้วย
แล้วเดี๋ยวจ๋าจะจูงมือพี่ไปถึงเส้นชัยให้ได้
คุณตองนะคะจับคู่กับเป่าเป้ค่ะ
เฮ้ย นี่มันคือพรหมลิขิตเหรอ
ตัวก็ดูคล้ายๆกันเป็นหวานๆดูเหมือนจะทำอาหารไม่ค่อยได้แต่จริงๆอาจจะมีความสามารถ
คุณแอร์นะคะจับคู่กับเชฟเฟิร์สค่ะ
พี่บุโกะเล็งเฟิร์สเอาไว้แต่ว่าหนูได้พี่บุโกะฟ้าเขาลิขิตมาจะให้หนูทำยังไงได้
คุณบุ๊กโกะนะคะได้จับคู่กับเดียวค่ะ
Oh my god เดียวเป็นคนที่เก่งมากเดียวเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีความ create
และสุดท้ายนะคะคุณพีชได้จับคู่กับพลอยค่ะ
พลอยน่ารักเก่งแน่นอน happy ที่จะอยู่กับน้องยาวๆ
ขอเชิญทุกคนประจำที่ station ค่ะและก็ขอเชิญเชฟที่ปรึกษานะคะที่ชั้นสองค่ะ
อ้าวเขาไม่ได้ไปกับเราเหรอ
รายการ MasterChef ชอบมีโจทย์แบบเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาถ้าเชฟผู้ช่วยมาช่วยเราตั้งแต่แรกอะมันไม่ใช่รายการนี้อยู่แล้ว
ในทุกรอบของการแข่งขันนะคะเชฟที่ปรึกษาจะสามารถให้คำปรึกษาและเข้าช่วยเหลือได้ก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนี้ค่ะ และเชฟที่ปรึกษาจะต้องออกทันทีเมื่อได้ยินสัญญาณนี้ค่ะ
เสียงน่ากลัวจังเลยอะค่ะ
ซึ่งในการช่วยเหลือแต่ละครั้งนะคะเชฟที่ปรึกษาจะมีเวลาให้พวกคุณห้านาทีค่ะ
คือมาห้านาทีแล้วไปสิ่งที่เราต้องถามเขาให้มากที่สุดก็คือสิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ย มันเยอะมาก
และบททดสอบแรกที่พวกคุณจะต้องเจอก็คือ Mystery Box หรือกล่องปริศนา
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเอามือแตะที่กล่องนะคะ หนึ่ง
พอเปิดมาแล้วน่ากลัวล่ะเลื้อยคลานล่ะจะทำยังไงเป็นคนกลัวไง
สอง
เหมือนทั้งอยากเปิดแล้วก็ไม่อยากเปิดอะกลัวไม่รู้อะไรอยู่ข้างในอะ
สาม เปิดค่ะ
เฮ้ย มาเป็นหัวน่ากลัว
ไหนที่บอกว่าแบบง่ายๆไงสุดท้ายมันก็มันก็คือหมูแต่ที่โหดสุดคือมันดิบ
ไอ้บอกง่ายไง เบสิกแล้วเหรอคะ
เมนูจากหัวหมูจะให้ทำอะไรคะ
หนูไม่เคยกินเลยอ่ะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
นี่ก็คือวัตถุดิบที่จะวัดใจพวกคุณว่าจะถอดใจหรือสู้ต่อไปในการแข่งขันนี้
ชิ้นส่วนที่คนนิยมรับประทานก็คือหูหมูแก้มหมูลิ้นหมูและจมูกหมูและที่สำคัญ พวกคุณจะต้องแล่ชิ้นส่วนของหัวหมูด้วยตัวเอง
เฮ้ยมันจะต้องเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะต้องตัด ชิ้นส่วนของหมูสำหรับหนูคือแบงค์มาก
เรามีวัตถุดิบเสริมอย่างจำกัดเตรียมเอาไว้ให้พวกคุณแล้วนะคะที่ใต้ station และพวกคุณมีเวลา หกสิบนาทีในการทำอาหารจานนี้นะคะพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
Haley Konya, H group.